ลักษณะก็จะเป็นถ้ำนะครับถ้ำที่สร้างขึ้นเองนะครับ ต่อจากก้อนหิน นะครับ ข้างในก็จะมีรูปปั้นพญานาคด้วยนะครับ เดี๋ยวเราถอดรองเท้ากันนะครับ นะครับตากล้องของเราก็ถอดรองเท้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตากล้องเราถอดรองเท้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันครับ นะครับ ข้างในก็จะเป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ เดี๋ยวตากล้องไหว้พระนะครับ ตากล้องอยากไหว้พระ นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ จากจุดนี้นะครับ ถ้ำพระอุปคุตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินชมวิว วัดกันจุดใหม่นะครับ ผมไปกันเลยครับ นะครับ วันนี้ก็จะร้อนร้อนร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเข้าร่วมกันต่อนะครับตากล้องตากล้องร้อนไหมครับ
ร้อนค่ะ
มาถูกวันพอดีเนาะนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนธรรมชาติของวัดนะครับ เป็นสวนหญ้านะครับ ก็จะมีหินนะครับ หินคล้ายๆกับหินภูเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหินอะไรนะครับ สงสัยตรงนี้ก็น่าจะเป็น พื้นที่ของแม่น้ำโขงนะครับ เพราะว่าเป็นหินลักษณะเดียวกันในแม่น้ำโขงนะครับ ผม หินคล้ายๆกันเลยนะครับ นะครับ เดินมาจุดนี้ นะครับ เป็นจุดสักการะนะครับตากล้องแพนกล้องไปครับ เย็นมากนะครับ เย็นสบายมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นไปเจดีย์ศรีอาหงนะครับ สองข้างทางก็จะเป็น คล้ายๆกับซุ้มซุ้มต้นไม้นะครับ เย็นสบายนะครับ ผมเดี๋ยวไป สักการะเจดีย์พระธาตุอาหงก็ต่อนะครับ นะครับ ก็ เดินขึ้นมาสักพักแล้วจากจุดนู้นนะครับ แต่กล้องเราเหนื่อยนะ <laughs> ก็จะเป็นวิวข้างทาง นะครับ หินหินโคตรใหญ่ ตากล้องตากล้องช่วยยืนเทียบของหินนะครับ <laughs> โอ้โหก้อนใหญ่มาก ก้อนใหญ่มากก้อนใหญ่มากท่านผู้ชม นะครับ เห็นไหมครับข้างบนก็จะเป็น พระธาตุศรีอหงนะครับ